เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Anime ที่ห้ามพลาดครับผมก็คือเรื่อง kimetsu no yaiba นะครับหรือว่าดาบพิฆาตอสูรหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Demon Slayer นะครับโดยที่เรื่องนี้นะครับถูกเขียนโดยอาจารย์โคโยฮารุโกโตเกะครับแล้วก็ได้ทีมงานแอนิเมชันขั้นเทพอย่าง Ufotable นำมาทำเป็นแอนิเมชันต่อนะครับซึ่งเวอร์ชัน Anime นะครับจะมีทั้งหมด 26 ตอนครับแล้วก็ค่ายเนี่ย Ufotable นะครับผมการันตีเรื่องความเทพในผลงานอยู่แล้วครับ ซึ่งผลงานก่อนหน้านี้ของเขาก็มีอย่างซีรีส์ Fate นะครับที่มี Fate Zero ซึ่งหลังจากที่ได้มาทำ kimetsu no yaiba นะครับก็ได้มีการพัฒนากราฟิก แล้วก็ความลื่นไหลในแอนิเมชันขึ้นไปอีกครับไหนจะเพลงประกอบนะครับที่มีการนำเครื่องดนตรีดั้งเดิมของญี่ปุ่นเข้ามาประกอบอีกนะครับแล้วก็รวมเข้ากับเพลงสมัยใหม่ ซึ่งทำให้มันเป็นเพลงธีมญี่ปุ่นที่ไพเราะมากๆ แล้วก็เข้ากับเนื้อเรื่องมากๆเลยครับเรามาพูดถึงเรื่องย่อกันนิดนึงนะครับ ตัวเอกของเราก็คือคามาโดะทันจิโร่ครับผู้เป็นพี่ชายคนโตของตระกูลคามาโดะ โดยที่ครอบครัวของเขาค่อนข้างไปทางฐานะยากจนนะครับทำอาชีพค้าฟืนค้าถ่านครับ โดยที่ครอบครัวก็จะมีแม่น้องชายน้องสาวนะครับ แล้วก็ทันจิโร่เนี่ยเป็นพี่คนโต เลยต้องทำหน้าที่ในการดูแลทุกคนครับ วันหนึ่งที่ทันจิโร่ได้เดินทางเข้าไปค้าขายถ่านนะครับผมก็เป็นการค้าขายตามปกติ เขาก็ได้ออกมาจากบ้านแล้วก็ได้ลากับทุกคนนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปในเมือง แล้วก็ไปทำการค้าขายตามปกติครับ แต่ว่าหลังจากที่เขากลับมาครับผมเขาก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะว่าครอบครัวของเขาเนี่ยถูกสังหารจนหมดสิ้นเลยครับ โดยมีเพียงเนซึโกะน้องสาวคนเดียวของเขาครับผมที่ตัวยังอุ่นอยู่ ที่ดูแล้วน่าจะมีชีวิต ทันจิโร่ต้องหยุดอาการตกใจของตัวเองเอาไว้ครับ แล้วก็พาน้องสาวของตัวเองวิ่งฝ่าท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บเพื่อที่จะหาผู้คนมาช่วยรักษาน้องสาวของเขา แต่ไม่ทันไรนั่นเองเนซึโกะก็ได้คลุ้มคลั่งครับ โดยที่ตัวของเธอกำลังจะกลายร่างเป็นอสูรและเข้าทำร้ายพี่ชายของตัวเอง แต่ในตอนนั้นนั่นเองทันจิโร่ก็ได้ตะโกนให้เนซึโกะเรียกสติของตัวเองคืนมาครับ และด้วยความรักและความพิเศษบางอย่างของเนซึโกะนะครับทำให้ตอนนั้นเธอชะงักตัวเองไว้และไม่ทำร้ายพี่ชาย แถมยังหลั่งน้ำตาออกมาเพราะความโศกเศร้า ด้วยธรรมชาติของอสูรนะครับที่จะกินมนุษย์เป็นอาหารแล้วก็เพิ่มพลังให้กับตนเองนะครับแต่เนซึโกะตัดสินใจที่จะไม่ทำร้ายผู้คนครับและเขาสามารถออกเดินทางไปกับทันจิโร่ได้ตามปกติโดยที่ไม่ทำร้ายผู้คนครับทันจิโร่ได้ตัดสินใจว่าจะฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งครับเขาได้เข้าร่วมสมาคมปราบอสูรครับเพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น แล้วก็หาวิธีที่จะรักษาน้องสาวตัวเองให้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งและการเดินทางของทันจิโร่ก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ครับนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมเล่าเรื่องราวแบบว่ารวบรัดไปหน่อยเพราะว่าผมพยายามที่จะเล่าน้อยๆครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ไปดูเองใน Anime นะครับผมเพราะว่าถ้าเผื่อเล่าเยอะไปเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil นะครับสำหรับความดีงามของ Anime เรื่องนี้นะครับผมก็คืออย่างแรกเลยครับเนื้อเรื่องของเขาอยู่ในระดับที่ปานกลางไปถึงดีครับแม้ว่าเนื้อเรื่องจะค่อนข้างเดาทางไม่ยากนะครับผมเป็นการต่อสู้สไตล์โชเนนจัมป์เลยนะครับก็คือพระเอกเนี่ยจะต่อสู้กับตัวร้ายไปเรื่อยๆเพื่อเดินทางไปถึงจุดหมายครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับแม้ว่า Anime เรื่องนี้ดูแล้วจะภาพสดใสน่ารักน่ารักดูพระเอกเป็นเด็กนะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องมีความ dark มากๆครับ dark สุดๆไปเลยครับผมอันนี้อาจจะไม่เหมาะกับผู้ชมที่จิตใจบอบบางนะครับแต่ว่าในความ dark นั้นก็จะมีเนื้อเรื่องที่มาเป็นช่วงตลกครับผมให้เราได้ผ่อนคลายตลอด จึงทำให้อรรถรสของมันอยู่ในระดับ ปานกลางครับผมก็คือมีเครียดบ้างมีตลกบ้างผสมกันไปนะครับแล้วก็เรื่องที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็คืองานภาพและเสียงครับด้วยความที่ว่าเป็น Anime ที่ออกใหม่ในปีนี้นะครับผมจึงทำให้ทรัพยากรต่างๆอยู่ในระดับเพียบพร้อมครับ Anime เรื่องนี้นะครับผมมีความโดดเด่นในเรื่องความสวยงามแล้วก็ความลื่นไหลในฉากแอคชั่นต่างๆครับซึ่งถ้าหากว่าเราอ่านมังงะนะครับเราอาจจะเห็นตัวละครเคลื่อนที่ประมาณ2หน้าหรือว่า2เฟรมนะครับแต่พอเวลามาเป็น Anime ครับผมเราจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของตัวละครแบบจัดเต็มครับแล้วก็เพลงประกอบสไตล์ญี่ปุ่นที่คอยบิ้วอารมณ์ฉากต่างๆครับผมถ้าหากว่าเป็นฉากดราม่านะครับผมก็จะทำให้ซึ้งกันเลยทีเดียวแต่ถ้าหากว่าเป็นฉากที่ต่อสู้ครับก็จะรู้สึกฮึกเหิมมากๆซึ่งเพลงประกอบต่างๆนะครับผมก็ดีมากๆเลยครับถึงกระทั่งผมเนี่ยต้องไปหาซาวด์แทร็กต่างๆมานั่งฟังเลยนะครับผมเพราะมากๆครับ kimetsu no yaiba นะครับผมเป็นแอนิเมชันที่ไม่ควรพลาดต่อการดูเลยจริงๆถ้าหากว่าคุณเริ่มดูตอนนี้นะครับคุณโชคดีมากๆเพราะว่าคุณจะได้ดูรวดเดียวจบเลยครับ26ตอนถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบผลงานอาร์ตแบบญี่ปุ่นนะครับผมทั้งภาพและเสียง kimetsu no yaiba คือ Anime ที่คุณห้ามพลาดเลยครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่าชอบเรื่องนี้มากๆเลยครับยังไงก็ตามคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับซึ่งรสนิยมของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะชอบสไตล์นี้บางคนก็อาจจะไม่ชอบสไตล์นี้แต่สิ่งที่ผมอยากให้ลองดูก็คือแอนิเมชันของเรื่องนี้ครับมันยอดเยี่ยมมากๆครับผมไงก็ลองหาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับหลังจากนี้ผมก็น่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง kimetsu no yaiba บ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังสนใจเรื่องนี้จริงๆครับโอเคครับในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ